เราทำแล้วเนี่ยเราเอาไปขายที่ไหนครับ การตลาดเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อการตลาดก็ส่วนมากก็จะมีคนมาดูซื้อที่บ้าน
ครับ
เป็นพวกข้าราชการเกษียณทางจังหวัด
ครับ
แล้วแล้วก็ทางพวกเกษตรอำเภอทับสะแกอันนี้เป็นออเดอร์อันนี้เราทำส่งเขา
อืม อืม
อันนี้เป็นออเดอร์
คือเราได้รับออเดอร์มาเสร็จปุ๊บเราก็ทำตามออเดอร์เขาเลย
ใช่พอออเดอร์มาเราก็หยุดงานพวกนั้นเราก็มาทำออเดอร์ก่อน
อืม แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมตุ้มสืบมีครับ อยู่บ้านหนองสะเลื่อย
อืม ครับ
อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะ
ครับ
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อทำพวกผลิตภัณฑ์อ่ากะลามะพร้าวอยู่
ครับ เป็นงานฝีมือเกี่ยวกับกะลามะพร้าว
ใช่ครับ
อันนี้เราทำมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็ประมาณสักห้าหกปีอะ
ทำมาห้าหกปีแล้ว
ครับ
เป็นยังไงมันยังไงครับ ถึงได้เริ่มในการทำไอ้ตัวนี้ครับ
อ๋อจริงๆแล้วพิการไปไหนไม่ได้ก็เลยเหมือนเราไม่อยู่นิ่ง
ครับ ครับ
ก็เลยนึกอยากจะทำงานก็เลยหันขึ้นมาทำพวกอันนี้แล้วนะ พวกงานกะลาพวกเนี้ย
อืม งานกะลานี่นะครับ
ครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับที่ว่าพิการเนี่ยเป็นอะไรครับ
อ๋อมอเตอร์ไซค์ล้ม
มอเตอร์ไซค์ล้ม
ครับแล้วก็กระดูกเอ่อกระดูกมันเคลื่อน
ครับ
แล้วก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่าหมอบอกว่ากระดูกทับเส้น
ครับ
ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยเดินไม่ได้
อืมครับ
ผ่าหลังมาเดินไม่ได้
ครับ ทีนี้เราก็เลยหันมาทำผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ เราเริ่มแรกเนี่ยเราได้ความรู้มาจากไหน
อ๋ออันนี้ศึกษาเอาเองเพราะเมื่อก่อนนี้พวกอินเทอร์เน็ตยังไม่มี
ครับ
ใช้ศึกษาเอาเองคิดเองทำเอง
แล้วเราทำในรูปแบบอะไรบ้างครับตอนนี้
โอ้โหสารพัดเลยอ่ะหลายหลายหลายอย่าง
สารพัดเลย ครับ
หลายอย่างเยอะ
มีเป็นโคมไฟด้วยเป็นช้อนก็มี
มี ช้อนชามตะหลิวตะพี ทุกอย่างแล้วก็เข็มขัดก็มีสร้อยคอก็มี
ครับ
มีหลายอย่างคือทำทุกอย่าง
อืม คือแล้วแต่ไอเดียเราจะเกิดขึ้นได้
ใช่
แล้วทีนี้ว่าอย่างกะลามะพร้าวนี่เราเอามาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อซื้อ
ซื้อมา
ซื้อเขาแต่ตำตำเนี้ยตำส่วนนี้แหละเขาค่ายค่ายเป็นเกียนก็ถ้าเขาค่ายเกียนหกร้อยเราก็ซื้อหกร้อยค่ายพันเราก็ต้องซื้อพัน
ครับ คือว่าข้างในมันก็มีตัวมะพร้าวอยู่เราก็มาเอาขูดเอาออกเอง
เอาเอาเนื้อออก
เรามาเอาเนื้อออกเอง
ใช้ ใช่แงะเนื้อ
ปอกด้วยปะ
อ่า ปอกด้วยปอกเองด้วยนู่นคนปอก
อ๋อ คือเราจะต้องเอามาถึงแล้วก็มาปอกเอาเปลือกออก
ไอ้ ใช่
พอเปลือกออกเสร็จปุ๊บเราก็ขูดข้างในออกอีก
ใช่งานขนาดนี้เราก็จะเจาะรูแค่นี้
เราจะเจาะรูอย่างนี้
ใช่แล้วก็แงะเนื้อออก
อ๋อ
รูแค่นี้แหละ
อย่างนี้เลยแล้วก็
แต่แต่ถ้าเป็นงาน ชิ้นใหญ่ก็รูใหญ่ขึ้นไปอีก
อ๋อ เราก็มาปาดตรงนี้ออก
แล้วแล้วใช่แล้วแล้วแต่ว่าเขาจะสั่งงานชนิดไหน
งานหนึ่งชิ้นนี่ใช้เวลานานไหมครับในการทำ
จริงๆแล้วก็ไม่นานนะวันวันก็ทำได้ก็ สี่สิบห้าสิบลูกอะ
สี่สิบห้าสิบลูก
ใช่
แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำมามา
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้รายได้เราต่อวันต่อเดือน
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
แต่รายได้ไม่ไม่ไม่ใช่ดีนะเพราะว่าเอ่อต้นทุนแพง
ครับ
ไหนไม่ว่าจะเป็นกาวร้อน
ครับ
ชะแลกกระดาษทรายกระดาษทรายจีบสารพัดพวกนี้
ครับ
แต่ก็พออยู่ได้
ครับ อืม
ก็พออยู่ได้
เป็นยังไงบ้างครับแนวคิดการใช้ชีวิตทำกะลามะพร้าวเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ก็ ดีชอบ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนปิดเทอมนี่เดี๋ยวจะมีพวกนักเรียนก็จะมาศึกษาเรียนรู้เรื่องการแกะสลักเอ่อลูกมะพร้าวเป็นบอนไซ
อ๋อเราเราเราสอนด้วย
ใช่สอนด้วย
เผยแพร่ถ่ายทอดความรู้ด้วย
ใช่ใช่
คือถ้าอย่างสมมุติว่าใครอยากมาเงี้ยก็เราก็ยินดี
สอนใช่
เป็นวิทยากรสอนด้วย
ใช่ก็คือมาแต่แต่ต้องมาที่บ้านนะถ้าให้เราไปเราไม่สะดวก
ครับ
เพราะว่าเครื่องมือเรามันอยู่ตรงนี้มันทั้งหมดแล้ว
อืม
คือถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้ก็ต้องมาที่บ้าน
ดีจังเลย
เราก็สอนแต่พอสอนแล้วถ้าแต่ถ้าคนสนใจก็ทำได้
ครับ ครับ ยากไหมในการทำขั้นตอน
ไม่ไม่ไม่ยาก
ต้องใช้ทักษะ skill อะไรยังไงไหม
ไม่ต้องเลย
ล่ะครับ
นั่นแฟนแฟนนี่ก็เนี่ยแฟนเป็นคนเจาะ
ครับ
จริงๆแล้วต้องเป็นผู้ชายเจาะทีนี้เราก็เลยหาเทคนิค เออเราก็ปกติต้องใช้มือจับอย่างนี้ทีนี้เราไม่เอาเราก็ใช้ไม้เป็นรู
ครับ อือฮึ
ใช้กดใช้มือจับห่างๆ
ครับ
พอกดปุ๊บไอ้นี่มันก็ลงไปเลย
อืม
เราก็ต้องหาเทคนิคของเรามาเอง
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มันง่ายขึ้น
ใช่จากงานอย่างยากๆก็ทำมันง่ายขึ้นมา
อ๋อ
เราเราต้องมีเทคนิคด้วยทำงานพวกนี้
ครับแล้วทีนี้ เราทำแล้วเนี่ยเราเอาไปขายที่ไหนครับการตลาดเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อการตลาดก็ส่วนมากก็จะมีคนมาดูซื้อที่บ้าน
ครับ
เป็นพวกข้าราชการเกษียณแล้วก็
ครับ
ทางจังหวัด
ครับ
แล้วแล้วก็ทางพวกเกษตรอำเภอทับสะแกแล้วก็
อืม
แต่อันนี้เป็นออเดอร์อันนี้เราทำส่งเข้า
อืม
อันนี้เป็นออเดอร์
คือเราได้รับออเดอร์มาเสร็จปุ๊บเราก็ทำตามออเดอร์เขาเลย
ใช่พอออเดอร์มาเราก็หยุดงานพวกนั้นเราก็มาทำออเดอร์ก่อน
อืม
พอทำออเดอร์เสร็จปุ๊บออเดอร์ยังไม่มีมาเราก็มาทำงานของเราเอง
อืมงานที่เราจะออกไอเดียขึ้นมาเอง
ใช่ใช่
ทำเพื่อรองรับกับ
ลองลองรับลูกค้าแบบของพวกนักท่องเที่ยวมาเขาก็จะพากันแวะมาที่บ้านนี่
คน โอ้
มีเอ่อดำหมู่หมู่บ้านกำนันเขาก็มีมาเที่ยวแล้วก็เขาก็พาคนเข้ามาดูงานที่นี่นะ
ครับ ทีนี้ว่าถ้าท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรเนี่ยนะครับ สนใจหนึ่งอยากจะมาเรียนรู้หรือว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์ ของที่พี่ทำเนี่ยจากงานฝีมือของพี่เนี่ยติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
อ๋อก็มี Facebook
ครับ
แล้วก็เอ่อมีมี Facebook กับไลน์
Facebook ชื่ออะไรครับ
ตุ้มสืบมี
ตุ้มสืบมีเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้นะครับแล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทร
ครับ ครับ เอ่อ ศูนย์เก้าสอง แปดแปดสามแปดสี่สี่ห้า
ครับขออีกทีนึงครับผม
ศูนย์เก้าสองแปดแปดสามแปดสี่สี่ห้า
ครับ โอเคเดี๋ยวยังไงเบอร์โทรผมก็จะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ
ครับ
ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่มาเปิดให้เราได้รับชมเกี่ยวกับการทำงานมือ handmade
ครับ
นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ได้รับชมแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรด้วยหรือใครที่อยากจะสนับสนุนงานฝีมือของคุณพี่ ก็ยินดี
อยากจะมาเรียนก็มาได้เลย
มาได้เลยให้คำปรึกษาก็ได้
มาได้เลย ครับได้
ให้ความรู้ได้ด้วยอีก
ได้หมดเลยครับ
โอ้โหแบ่งปันด้วยนะครับเรามีการส่งไปรษณีย์ไหม
เพราะ มีครับ
มีส่ง
ตรงเป็นพัสดุก็มี
อ่าส่งส่งเป็นพัสดุไปเลย
ครับ
ถึงบ้านท่านแน่นอน
แน่นอนครับ
อืมต่อเมื่อกี้จะพูดอะไรครับ
ก็ก็อ่าถ้ามาที่นี่คือเครื่องมือไม่ต้องเอาอะไรมาเลย มาเอาเครื่องมือที่นี่ทั้งหมด
อืม
คือการเอ่อเราจะมาเรียนรู้มาสอนทำพวกนี้
ครับเอาแต่เอาแต่หัวว่างๆมาเลยมารับความรู้ที่นี่เอา
ใช่ ใช่
อื
ปล่อยให้สมองว่างเลยเดี๋ยวมาเอาความรู้ไป
มสุดยอด <laughs> ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ